สวัสดีครับพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะเข้าสู่รายการรวมรับจับอสังหาที่เกิดขึ้นในโอกาสแห่งนี้ด้วยครับ วันนี้ เข้าสู่ช่วง IP Program เป็นตอนที่ 2 ของ ช่วง IP Program นะครับทุกคนวันนี้จะพาไปดู คอนโดโซออริจินพัทยาหรืออีกชื่อหนึ่ง The Origin พัทยานั่นเองซึ่งอยู่ใน Tower B ตอนนี้กำลังสร้างอยู่อยากรู้ว่าดีไซน์เป็นอย่างไร ตามพวกเราไปรับชมได้เลยนะครับ
คือตอนนี้เรามีแค่เป็นแบบ estimate คร่าวๆแต่ว่าประมาณ5ห้อง
มาถึงที่ Origin Place พัทยาแล้ว วันนี้จะนำเสนอคอนโดพัทยาเป็นการรีวิวสำหรับ เรื่องของคอนโดนี้ให้นักลงทุนต่างชาติครับ ใครที่สนใจ IP Program ก็ สามารถคุยกับผมได้เลยนะครับผม นี่รูปสองก็ ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่โต๊ะนี่ระเบียงเนาะมันจะดูกว้างกว่าทุกโครงการที่ผ่านมา นี่เครื่องแป้งมีแล้วก็ ถ้าสังเกตนะ ติดเราอีกแล้วครับท่าน ถ้าสังเกตดีๆนะ เห็น อันนี้ออกจากแคบนิดนึงนะ24 ตารางเมตรเนี่ย ต้องแก้ต่างนิดนึงนะโครงการนี้ กำลังสร้าง และจะแล้วเสร็จเนี่ยประมาณแบบปี2 ปีนั่นแหละ แต่ก็ดูกว้าง กว่าห้องแคบๆที่กำลังจะไปดูต่อจากนี้นะครับผม นี่ว้าว สวยงามอลังตามีโอกาสเดี๋ยวเก็บภาพข้างนอกด้วย โอเค โอ้ แต่ว่าเสียอย่างเดียวไม่มีระเบียงนะ แต่ห้องเมื่อกี้ มีระเบียงให้ด้วยเนาะ ถ้าซื้อไปนี่ของมี support ไว้หมดเลยนะครับทุกคน อันนี้ออกจากแคบนิดนึงนะ ขอประทานอภัย ออกจากแคบ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวอะไรที่มันปล่อยเช่ามากที่สุดนะ ถ้าคนกรุงเทพ ที่พัทยาเองหรือนักลงทุนต่างชาติซื้อในระบบ IP Program อะผมว่ามันคุ้มนะ มันคุ้มเสียที่แบบ โอ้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 จ้าจ้าจ้าหลบไปก่อนได้ไหม พี่กำลังถ่ายภาพอยู่ โอ้ย โอ้เด็กมีเด็กเล่นด้วย เล่นซนอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการสีสันในการรีวิวคอนโดในโอกาสแห่งนี้ด้วยครับ ติดเราอีกแล้วครับท่าน โอเค ก็ ถือว่าเป็นการ complete แล้วเนาะ เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายคลิปดีกว่าครับ คราวนี้เราจะมาสรุปให้หมดเลย เกี่ยวกับเรื่องของ Origin The Origin พัทยา Tower B หรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือ Soul Origin พัทยา ซึ่งเป็นคอนโด low rise 8 ชั้น ใน คอนโดนี้เนี่ย มันเป็นคอนโด low rise นะ เป็น 3 ตึกเลยนะ 3 ตึก มันจะมีโรงพยาบาลกับมีไอ้ Home Expo อ่ะไอ้ Home Pro อยู่ข้างๆนั่นแหละนะ และในอนาคตเนี่ยจะมีคอนโด high-rise ที่จะงอกเงยโตขึ้นหลังจากที่คอนโดจะแล้วเสร็จในช่วง quarter ที่ 2 ของปี 2526 นั่นเองก็คือปี 2569 ซึ่งคอนโดแห่งนี้เนี่ย เอาตามตรงเลยนะ ใน Origin น่ะ เรียกได้ว่าทำ IP Program มาเยอะมากทั้ง 24 ก็ดีเนาะในสุขุมวิทแล้วก็ในระยองก็มีเนาะน่าจะ 2 โครงการแหละ ในคอนโด 1 ห้องนอน 1 ห้องนอนนะ เอาตีคูณเข้าไป 24 ตารางเมตรนะ เฉลี่ยต่อตารางเมตรอยู่ที่ 90,000 ฟังดีๆ เฉลี่ยต่อตารางเมตรอยู่ที่ 90,000 นะ เรื่องของตารางเมตรน่ะ เฉลี่ยต่อตารางเมตรน่ะ ผมไป survey มาหมดแล้ว นี่เลย ทีนี้อยากฟังของอันไหนก่อนที่ไปเปรียบเทียบกับ The Origin พัทยา เอางี้ดีกว่า ในส่วนของ 3 ห้องนอนที่ผมคำนวณไปอ่ะคำนวณเร็วไหม เร็ว และ IP Program เนี่ยยิวสูงสุดอยู่ที่ 7% การันตี 2 ปี แต่ในสัญญามา 10 ปี 10 ปีอ่ะ ของ IP Program จะมีโรงแรม support อยู่ก็จะแบบว่าต่อ 10 ปี 10 ปีหมดไปก็ต้องต่อ โอเคหรือไม่โอเค อันนี้เรื่องของเขานะ แต่ในฝากของเราที่มานำเสนอเนี่ย IP Program 7% การันตี 2 ปี และในขณะที่ไม่มีคนเช่าก็สามารถมีปันผลได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทุกเดือนและทุกปีด้วยนะ ในส่วนของ IP Program และในส่วนนี้เนี่ยนอกเหนือจาก Origin นะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับในโครงการดังๆพัทยานะ เอาง่ายๆอย่างโคปาคาบาน่าอย่างเงี้ย ตารางเมตรใกล้เคียงกันนะ ประมาณบอกว่า 29 ตารางเมตรไปคูณกับ 100,000 ใช่ไหม100,000 ก็จะ2.9 ล้านนะ อันนี้มันน้อยกว่าแบบ น้อยกว่า Origin พัทยาเลยก็ว่าได้นะในขณะที่24อะถ้า24ไปคูณกับ 90,000 ใช่ไหม 90,000 เนี่ยก็2 ล้าน 1นะ2 ล้าน 1อ่ะถ้าเกิดว่าแบบ ไปคูณกับ ในส่วนของแบบว่า มันก็ได้3 ล้านนะทุกคน3 ล้านแล้วในส่วนของ26ตารางเมตรไปคูณกับ 90,000 บาทต่อตารางเมตรอันนี้คือ2 ล้าน 3นั่นเองอันนี้ขอแก้ต่างนิดนึงนะเมื่อกี้ต้นคลิปนี่คือแบบ ยังไงอ่ะ คำนวณผิดปะโถไปจำสลับที่กันเลยนะไม่ได้เลยนะ และไปเปรียบเทียบกับโคปาคาบาน่าซึ่งมันน้อยกว่าโคปาด้วยซ้ำนะในสำหรับ The Origin พัทยาแล้วไป ประจวบเหมาะกันตรงที่ริเวล่าจอมเทียนอ่ะเอา เอาริเวล่าก่อนริเวล่า ไปคูณกับ 114,000 2.5 ล้านครับผมอันนี้มันน้อยกว่า The Origin พัทยานะแต่ถ้าเป็นแกรนด์บีชพัทยาแกรนด์จอมเทียนนะถ้าเป็นแกรนด์26ตารางเมตรเหมือนกันเลยกับ The Origin นะแต่ว่าต่ำกว่า 1.8 ล้าน อันนี้ขายหมดแล้วนะเกือบจะหมดแล้ว แล้วก็เอสพัทยา by แสนสิริ แสนสิรินะตารางเมตรเหมือนกันนะเหมือนกับของ Origin แหละแต่มันจะเป็นแบบว่าปัดเศษนิดหน่อยก็ขอประทานอภัยด้วยนะ3.8 ล้านอันนี้แพงแล้วนะอยู่ในแบบว่า เกรด B เลยแหละและอารมณ์วงอมัด อารมณ์วงอมัดนี่ ตารางเมตรจะมากกว่านะเพราะว่ามันเริ่มต้นอยู่ที่37นะ37ไปคูณกับ700,000ไม่ใช่ดิ176,000จะอยู่ที่6.5 ล้านอันนี้คือถือว่าแพงสุดเลยนะและแพงยิ่งกว่านั้นลามาด้านะตารางเมตรเหมือนกันนะใกล้เคียงกันตารางเมตรใกล้เคียงกันนะเอาไปหารกับไอ้ตีคูณกับ900,000แล้วกันอ่ะตีกลมๆ5.5 ล้านนั่นเองโดยสรุปแล้วอ่ะอารมณ์อ่ะถือว่าแพงสุดแต่ว่าในต่ำสุดเนี่ยจะมีอยู่2ที่ก็คือ The Grand จอมเทียนบีชกับ The Origin พัทยาซึ่งเราได้เสนอในคลิปนี้แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยมีคำถามไหมครับ พูดถึงส่วนกลางนะง่ายๆเลยแบบ มีสระว่ายน้ำฟิตเนสสวนและ co-working space อ่ะมีเท่านั้นเลยการเดินทาง3 layer คือ layer แรกเนี่ยถ้า15นาทีลงไปเนี่ยเป็นTerminal 21พัทยาแล้วก็ขนส่งพัทยาลงไปถึงริมหาดพัทยาเหนือและลงไปถึงไอตัวคอนโดที่มันใกล้ๆอ่ะลามาด้ามันใกล้เคียงกับเทอร์มินอลเลยนะในขณะที่ ไอเซ็นทรัลพัทยาแล้วก็ไนท์บาซ่าพัทยาเนี่ยมันจะแบบไปเดินทางประมาณไปหน่อยนะ20นาทีนะแล้วก็ใน15นาทีอ่ะขอย้อนนิดนึงใน15นาทีเนี่ยมันจะมีวงเวียนปาโลมาอยู่ซึ่งไปทางกับวงอมาตเจออารมณ์อีกส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในพัทยาใต้อ่ะในศาลเจ้าที่มันบนภูเขานะก็จะห่างตรงที่แบบว่าการเดินทางน่ะในลักษณะการเดินทางจะอยู่ที่ 25 นาทีเท่านั้นเอง ทีนี้มีคำถามไหมครับผม มีคำถามไหม ถ้าไม่มีเนี่ยก็ขออนุญาตปิดคลิปดีกว่า สมแก่เวลาแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับ ที่ได้มารับชมในตอน 2 ของ IP Program นั่นเอง เป็นการคุยแบบเจาะลึกในส่วนของ IP แล้วก็ อันไหนก็ตามที่ไม่สุภาพหรือว่าไม่ ข้อมูลไม่ครบไม่เคลียร์หรือว่าอาจจะพูดผิดไปหรือพูดตกขับตกปรับรับคำไปก็ขอประทานอภัยด้วยจริงๆ วันนี้ก็ขอจบช่วง IP Program ไว้เพียงเท่านี้ไว้ก่อนครับสำหรับในโอกาสแห่งนี้ซับดีอยู่อย่างมีความสุข นึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับผมลากันแล้วเอาไว้เจอกันในซีรีส์ IP Program ในตอนถัดไปว่าจะเป็นโครงการไหนหรือว่าจะเป็นความรู้อะไรก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปครับ ขออนุญาตปิดคลิปสวัสดีครับผม